สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
Official.
โอ้ยซ่อมก่อนชึบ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 ไอ้ใช้ได้แล้วเคลียร์ฝักบัวใช้ได้แล้ว
เออโคตรเจ๋ง
โอ้ยฉันซ่อมคืออะไรวะซ่อมเสร็จแล้วโอ้ยใช้ได้ที
ได้ซ่อมเสร็จแล้วเหรอ
โคละอ๋อชักโคก็ใช้ได้แล้ว เฮ้ยแป๊บนึง
เฮ้ย
ดังนิดนึงคออาจจะดังนิดนึงนะเพื่อนเอาเลยโอ้ดังนิดนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยกูจะโคกเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่ไม่ใช่ประปาเหรอ
อ๋อไม่ฉันเป็นบูแม็กเทนนิสันที่คือเบนเทน
โอเค
อะไรเบียวอะไรเนี่ยนะวันนี้มีการ์ตูนอะไรให้ดูบ้างอ่ะหนังอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเราดูเรื่องนี้เลยเพิ่งจบไปเราจะย้อนดูกัน Attack on Titan
เฮ้ยฉันชอบตัวละครนึงมากเลยอะไรนะเออะไรนะเออะไรเออะไร
เออะไรเออะไรเอสุพิชัยอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้นั่นอ่ะไอ้อะไรนะเอเลนเอเลนแต่เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกหน้าตาคล้ายๆคนที่ร้องอะไรนะโอเด้เพื่อนเอ่ยไหม
เออะไรเอเลเยอะไร เอเด้เพื่อนเออใครวะ
คือดังเคิร์กันนำอะไรนะพีเสดิร์ดอ่ะไหนลองเปิดฉันอยากดูฉากเอเลนอ่ะลบเดี๋ยวนี้มันมีรีโมทแล้วเพื่อนเขาไม่ต้องใส่แผ่นกันเร็วนายรู้ไหมนี่
อ๋อพี่เสดิร์ด โอเคเลยที่กูสาไปใส่
นั่งเลยนี่เคียนายรู้ไหมว่าไททันเอเลนเนี่ยนะมันมีประวัติของมันนะรู้ไหมมันคือ
มันประวัติอะไรนี่ประวัติอะไร
ก็คือมันคือไททันบรรพบุรุษมันสามารถแบบว่าทำเสียงร้องคำรามให้ไททัน10 ล้านตัวออกมาจากนอกแพงได้รู้ไหมถือว่ามันก็แล้วก็มาเป็นไททันเขาเรียกว่าไททันจู่โจมไททันจู่โจมคือไททันที่แบบมีพวกแบบพละกำลังต่อสู้อะไรเงี้ยค่อนข้างเก่งเลยล่ะนายรู้ไหม
เฮ้ย เฮ้ยมัน แล้วงั้นเราเป็นไททันได้ไหมอะฉันอยากคำรามบ้างอ่ะโอ้
เอานายลองกัดนิ้วนายลองกัดนิ้ว
กัดเลยหนัก
บ้าไปแล้วดูหนัง
โอ้เจ็บ
จบแล้วที The Movie อสารเฮ้ยเดี๋ยวมาบอกหน่อยนายอือไปชั่วโมงเลยเปล่านายพลาดช็อตสำคัญมากเลยอ่ะช็อตที่เอเลนหัวขาดอ่ะนายพลาดมากเลยอ่ะ
ให้เป็นไททันเลยอยู่
เฮ้ยนี่นายแปลงร่างเป็นไททันเหรอ
ใช่แล้ว
หรือนายแปลงฉันว่าไม่น่าใช่มึงเบ่งขี้แล้วเนี่ย
เอาล่ะ
นายออกมาเร็วเร็วฉันจะนอนแล้วนั่นเจอกันเข้าน้ำเสร็จก็อย่าลืมปิดประตูด้วยยุงเข้าเฮ้ยนอนก่อนนอนผิดเตียงของฉันสีแดง
เอาล้างมือก่อน โอเค ได้เลย เออช็อตชิดจับไฟ
นอนดีกว่าพอตื่นมาเป็นไททันมันอย่าแบบกัดนิ้วนี่ อะไรวะเนี่ยทำไมอยู่เราอยู่นี่แล้วนั่นคืออะไรเดี๋ยวนั่นมันไททันนี่แล้วก็นั่น เคียวยาวเหรอเคียวกำลังจะโดนกินไม่นะเคียวโดนกินเรียบร้อยแล้ว มันจะไปกินเราแล้วจ้า โอ้ยฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เย้ยเคียว แกยังไม่ตายเลยเนี่ยเราอยู่ไหนเนี่ยเราอยู่ในท้องไททันไหมเนี่ย
ใช่มันตายเฮ้ยมันไม่ใช่
ฉันจำได้ว่าแกโดนไททันกินเข้าไปอ่ะ
อิด
นี่ใครเนี่ย
ไม่ใช่ไม่โดนกินหรือว่าฉันโดนกินฉันไม่รู้
ฉันเห็นตาแล้วว่าแกโดนกินหรือว่าเราฝันอยู่วะตื่นดิตื่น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 ฉันว่าไม่น่าใช่แล้วสวัสดีครับคุณเป็นใครเนี่ยอุ้ยทีนี้มี
เอาตื่น เอาดิ
มีชุดด้วย
อะไรอ่ะชุดอะไร
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเก็บนะครับชุดอะไรก็ไม่รู้รู้ว่าเหมือนในหนังเลยมันคือชุด
เฮ้ย
ไททันหรือเปล่าอุ้ยชุดอะไรเชียชุดเหมือนในการ์ตูนเลยชุดนักสำรวจเนี่ย
ในเรื่องมัน เอ้ยฉันพอเป็นนักสำรวจแล้ว
เออใช่เราคือนักสำรวจเห็นไหมเนี่ยว้าว
มัน
ถ้าเราเดินไปข้างหน้าผ้าคลุมมันจะบินด้วยมันจะมีมีด
ต้องใช้อะไรไงวะ แล้วเราใช้ยังไง
ไม่รู้อ่ะถ้าฉันจำไม่ผิดมีดต้องใช้มา8เล่มเลยนะเว้ยเพื่อนอ่านอะไรนี่ไป
เก็บของก่อนปุ๊บ
มีดใช้8เล่ม1 2อันนี้ใช้ 2 อัน
แก๊สต้องเอาแก๊สด้วยเขาบอกแก๊สสำคัญ
แก๊ส 2 อันใช่แก๊ส2สำคัญมากเพราะว่าถ้าเราไม่มีแก๊สเนี่ยเราก็จะตดเหม็นมากเลยไม่เกี่ยวไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเรามีแก๊สเนี่ยเราสามารถแบบปล่อยสลิงข้างหน้าแต่ฉันไม่เคยใช้เครื่องสลิงบ้านนี่เลยนะเว้ย
โอละแก๊ส ฉันก็ไม่เคย
อุ้ยนี่ไงใส่แล้วนี่ไงอุ้ยฉันเป็นนักสำรวจแล้วเพื่อน้
โอ เอ้ยฉันใส่ฮูดอะไง
หนึ่งใส่แก๊สก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วเรามาชักมีดยังไงเนี่ยเป็นเนื้อฉันขอหยิบในกางเกงก่อนเฮ้ย นี่ไง
เฮ้ย
โอ้ยสลิงอ๋อถ้าเรา
เฮ้ย
เอามือไปกดตรงดาบมันจะปล่อยสลิงแค่เดี๋ยวมือกดตรงดาบไหนลองกดตรงดาบสิ โอ้ยแล้วก็ดึงโอ้ยมันใช้ยังไงเนี่ยแค่ดู โอ้ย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 ดูดูดูโอ้ยมันชาวบ้านมาเล่นสนุกพอๆกับไอ้นั่นเลยอะแกปี้ฮุกนายเลยอะว้าวเจ๋งเลย
อุ้ย เราเสียงดังงี้มันคงไม่มาใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเสียงเท้าใครอะเสียงเท้าใหญ่
ไม่
ชาวบ้านแปลกๆแล้วไปเร็วไปเร็ว
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
ชึบ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ยแล้วมัน
ลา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 
ลงยังไง
ไม่รู้ใช้ยังไงใช้ยังไง
ไททันมาไททันมาเอ้ย
อุ้ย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 
ชึบโอเคทำไม
อุ้ย
อะไรติดเต็มหน้าฉันไม่หมดเลยวะเนี่ยโอเค
โอ้ยฉันจะตายฉันตาย
ชึบ ชึบโอเคชึบชึบ ชึบโอ้
โอ
ย้โอ้ยจะโดนไฟเผาจะโดนไฟเผาโอ้ยเราติดที่เดิมทำไม
ย โดนไปโดนไปกันโดนไปก่อน
ปึ๊บโอเคเฮียมันตามไปอยู่
ทาบี้ทาบี้ทางเราไปทางเราไป
มันตามไปอยู่แต่ถ้ามันทนลาวาได้ด้วยวิ่งเข้าไปเร็วโอเคตรงนี้
มันเป็นนี่เปล่าไททันนี่อะไรวะ
โอ้ยแต่ถ้าอะไรไม่รู้มันอยู่ตรงลาวาได้ด้วยชึบโอเคฉันเริ่มเสียแล้วเพื่อนชึบ
ก็เริ่มเสียแล้ว
แต่ว่า
อู้
ทำไมเราไม่ปาดคอในท่านไปเลยวะเอ้าล่วงเหรอทำไมเราไม่ปาดคอในท่านไปเลยวะ หรือว่าเราหรือคิดว่ายังไม่ไหวมันคือไททันเองเลยด้วยมาพับรุนเลยฉันว่าเราหนีไปข้างหน้าก่อนไป
เฮ้ยมาตามมา
ไปเร็วโอ้ย
โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกลาวาตกลาวา
้ โอ้ก่อนได้ก่อนได้
ชึบโอเค แล้วก็ชึบชึบ ชึบ ก็ชึบโอ้ยเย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 ้ยโอ้ยเกือบตายแหละลาวาเนี่ยโอเค
โอ้ โห
โอ้ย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 เกือบตัวเครียดข้างหน้ามีไททันด้วยไปเร็วเอ้ยชึบ
เฮ้ยเธอทำอะไรอ่ะว้าว
ไม่รู้แต่เราแต่จะว่าไททันพวกนี้น่าจะกากกว่าไททันเอเลนที่เราเยอะเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบ
เฮ้ยงั้นต้องโดนกู
เรา มันแรงเหมือนกันนะโอ้ย
ฉัน อุ้ยฉันคล่องมากนะพี่ฉันคล่องมาก
โอ้ย เฮ้ยชึบชึบ ฮึบปล่อยแก๊สยังไงอะเอ้ยเอ้ย
บุ๊บ อุ้ย โอ
เอ้ย้จะปล่อยแก๊สไม่เป็นอะปล่อยแก๊สยังไง
ฉันก็ปล่อยไม่เป็นเหมือนกัน
ฮึบฮึบฮึบเอ้ยนี่แน่เรียบร้อยตาย
เวลาคอมันอันนี้
อุ้ยเสียงเอเลนมาเสียงเอเลนมาเร็วเร็วเร็ว
ไปยังไงไปยังไงทางกัน
ยังอยู่มันยังอยู่ ไม่รู้ว่าข้างหน้าไปทางยังไงเนี่ยทางตันอยู่เลยข้างบนมีทางไหม
เฮ้ยเอ้า ทางนี้เข้ามา
ได้อยู่ไหนได้อยู่ไหน
ทางนี้ทางนี้ทาง
ได้อยู่
นี้ทางนี้
มันพูดโอเคไปไปไปเอเลนมาแล้วไหนไปไง
เดินเข้ามาเดินเข้ามา
ฉันเดินไม่ได้อะฉันติด
ปิดแก๊สก่อนปิดแก๊สก่อนกระโดดโดดกระโดด
อ๋อได้แล้วได้แล้วอุ้ยมันมาแล้ว
โอเค นี่
ที่ไหนเนี่ย
อะไร
ท่านเอเลนมันกำลังมามันไปกินเราแล้ว
ไปเลยอ้าว
ไอ้ไงอ่ะก็ไม่มีทางเดี๋ยวเพื่อน
เฮ้ย
กำแพงมันมีตัวเลขอันนี้น่าจะเป็นเลข9เลข7วะเนี่ยน่าจะเป็นเลข9 8 1 3 5 2จะเป็น 2 หรือว่าเป็น2
หรือว่าเราหรือ
5 3 1 9 8 8 9คืออะไรอ่ะ
ว่าเราต้อง หรือว่าเราต้องต่อให้เป็นเลขที่นายพูด
แล้วไม่ใช่ไม่มีที่ขุดอ่ะมันจะมา
ฉัน จิกมาอยู่นะ
อะไรนะอะไรเอามา
ฉันจิกมาจากไอคนที่ไอคนนั้นน่ะ
เฮ้ยมันหายไปแล้วมันไปหาทางอื่นแน่เลยเสียงเท้ามันดังอยู่เลยอ่ะได้เสียงเท้ามันตึงตึงตึงเลยอ่ะเดี๋ยวนี้ก่อนโอเค
นี่ นายคิดว่าเลขแรกคืออะไร
ใช่ว่าเลข9นี่เลขนี้ชัวร์เอาชึบชึบไต่แก๊สชึบชึบเพื่อความไวประมาณนี้โอเค
9อันนี้เหมือนเลข8ป่ะ
อันนี้เลข9ใช่ว่าเลข8แล้วเนี่ยแล้วก็ขานั้นขาหนึ่งข้างบนแล้วก็ ปีนกำแพงก่อนอ๋อขี้เกียจอ่ะนี่เองเหลือ8แล้วอันนี้เลข1ไม่มีปัญหาต่อไปเลข3ที่เราต้องใส่ให้ครบมันคือปริศนาของท่านยูมิวมาบุรุษชัวร์เลย3 แล้ว3แล้ว3 แล้ว
เฮ้ยนายดูถึง นายดูถึงตอนนั้นเหรอวะฉันเข้าห้องน้ำไปมันถึงตอนนั้นเลยเหรอ
โอ้ฉันดู ถึงตอนนะจะบอกเลยฉันเก่งมากโอเค 5 เรียบร้อยเฮ้ย5ขาหนึ่งอัน
อันนี้อะไรเรียกอะไร 5
นี่ไง5อันโอเคต่อไปเชื่อว่า
เหมือน0หรือ 3เลย
เป็น0
เออชอบ0มาสัก3ต้องมีตรงกลางปะ
ใช่ไหมเลข0อย่างนี้เหรอนี่แอนบอลหนึ่งเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม
เดี๋ยวมาประตูมาแล้วประตูมาแล้ว
เฮ้ยเสียงใครเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห ไป
รอสตั้งไหมเพื่อนรอสตั้งไหม
เราดูมาดิก็มาดิก็มาดิ
มาดิเข้าไปเลยเข้าไปเลยนี่เข้าไปดิ
โอ้ มันกระโดดกำแพงมันกำแพงมันกำแพง
ปล่อยแก๊ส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 ระวังระวังมาดิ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 
เอ้ย ฉันตีละคอฉันตีละคอไม่โดนอ่ะ
ไม่ชาวบ้านลำคลองที่เราตีมันไม่โดนเพราะว่ามันเอาตัวมันอะเป็นอะไรนะเป็นน้ำแข็งแล้วก็
ไป อ๋อ เอาไปก่อนแล้ว
มุม โมโนตัวเดี๋ยวช่วยรอดฟองมาดึง ไปที่เราตีมันไม่ได้เพราะว่ามันเอาลำตัวมันอะลำคอมันท้ายทอยอะมันแข็งเหมือนมือมันเห็นไหมมันจะเป็นน้ำแข็งอันเลยเราตีไม่เข้าต้องไปก่อน
อ๋อไปก่อนไปก่อน
ไปก่อนลูกไปก่อน โอ้จะลืมในน้ำได้ไงวะทางไหนเพื่อนทางไหน เร็วๆมันมาเลยเร็วโอ้ย มันกำลังไป ผมหน่อยตรงไหน
เรานี่ข้างบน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 
เอ้ย ทางไหน อ๋อทางนี้เหรอโอเคไป ลบอย่าลืมหายใจด้วยนะเพื่อนต้องหายใจตลอดนะเว้ยไป
โอเค
มันอยู่ข้างโลกเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาแล้วหนีแล้วไปเร็วนี้
เครื่องมันช้าลงอ่ะพออยู่นานแล้วเครื่องมันช้ามากเลย
ใช่ไอ้ทั้งเครื่องทั้งไททันเลยไททันก็ช้าด้วยไม่รู้เหมือนกันเนอะ
มันจะพังก่อนไหมอ่ะ
ตอนน้อยนี่ทางเจอแล้ว
ของบนของบนของบน
ทางนี้ตรงนี้
เราไปเราไป
โอ้ย เฮ้ยหายใจก่อนข้างหน้ามีทางไหมวะน้องมาบนตรงเนี้ยไปนึง อึ๊บโอ้ยขึ้นมา
โอเค
สวย ไปเร็วไปทางไปต่อข้างหน้ามีทางลงนะไปเลยหน่วยตำรวจเอาตำรวจพามาออกไปทำไมเราอยู่ไหนเนี่ย
โอเค เอามา เดี๋ยวกูรอ มาทางทันเลยเอ้า
ขวามาได้ฮัลโหลฮัลโหลที่นี่ที่ไหน
เอ้ยฉันว่า ใกล้ถึงทางออกแล้วฉันได้กิน
ตอนนี้ มีคนตายไหม
มีคนตายไหมมีคนตายไหม
ไม่มีอ่ะ
คนตายนี่เหมือนคนตายบอกว่า
คนใต้นอตคนใต้ทางตันทางนี้ตัน
ปุ๊บ ตัน
เอ้ยนี่ไงที่จะทางแล้ว
โอเคไปไม่ใช่ทางออกเหรอ
ไปเร็ว เอเลนนี่ฮะ
ไหน
ถ้าเป็นการ์ตูนเราต้องรีบฆ่าเอเลนไม่งั้นเอเลนจะกลายเป็นคนที่ทำลายโลกนะเพื่อนแต่มันก็เป็นพระเอกมันก็ดีแหละแต่เราต้องฆ่ามันเจอกันเอเลน
มันหลับ เอ้ย เราจะเป็น
เอ
เองโอ้
้ย นี่แน่ตีมันโอ้ระวัง
ยติด
หมัดมันแรงมากหมัดมันแรงมาก
มันเคลือบหลังคอมันจริงด้วย
ตีมันไม่เข้าเลยเหรอ
ใช่
มันต้องตีเข้าแหละนี่ไงตีเข้าแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ต้องตีดีต้องตีดีตี
ตรงขามันไม่ได้เคลือบตรงขามันไม่ได้เคลือบ
ได้ต้องตีขาไปก่อนนี่
ทุบ
ตีไปเลยเพื่อนมาดิเจอหน่วยตำรวจหน่อยน้องโอ้ยโอ้ยตีฉันรัวเลยตีฉันรัวเลย
ตีอยู่ มาดิมาดิลูกเราหน่วยสำรวจแซมมี่หน่วยสำรวจเคียวย่า
ฮึบ
อุ๊บอุ๊บ
ตี
มันสับสนมันสับสนพวกเราคล่องเกินพวกเราคล่องเกินพวกเราคล่องเกิน
ตี เราเหมือนยุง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 ตีมันตีมัน
เรามันยุงเรามันยุงเรามันเยงทุบเปิดแก๊สเปิดแก๊สเลยเปิดแก๊สเลยเปิดแก๊สเลย
ตีตีมัน ตีมันตีมันโอ้ยฉันแตกฉันแตกเฮีย
ฉันเปิดแก๊สเลยฉันเปิดแก๊สเลยมาดิมาดิ
เฮ้ย เจอกันหน่อยท่านมาปั๊บหลุดเก่าเหรอเอเลน
เอาเออเอาเออ
เป็นพระเอกเท่มากเหรอเป็นพระเอกเท่เหรอไอ้น้องเป็นเท่เหรอไอ้ไอ้
เออ น้องฉันก็เป็นไททันได้เหมือนกันแหละอย่าให้น้องฉันเป็นนะ
ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ เจอกันหน่อยเจอกันหน่อยไอ้ไอ้ไอ้โอ้
ฮึบ ฮึบฮึบ อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
เราฆ่าไททันได้แล้วเพื่อน
เฮ้ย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 
เอา มันตายแล้วน่ะ มันตายแล้ว
เอ้า
เอเลนตายแล้ว
เราชนะแล้ว
โอเคเพื่อนเราต้องทำความเคารพกันเอาหมัดเอามือขวาเนี่ยไปไว้ที่ตรงหัวใจเราพูดป้องกันว่า
ตดเลย เฮ้ย ชินโซ
ไม่ใช่ถวายด้วยหัวใจถวายด้วยหัวใจ
ถวายด้วยหัวใจ
เอ้ยอย่าเข้ามานะไททันเอเลนเอ้ยอุ้ยเสียงไททันนี่ มันกำลังคำรามในห้องน้ำเกียไททันอยู่ในห้องน้ำเปล่า ไททันอยู่ใช่ไหมในห้องนั้นน่ะ
โอ้ย มีไททันใหญ่มาก
ไททันตัวใหญ่เหรอ เชื่อว่าไม่น่าใช่แล้วโอ้ยยีเหม็นว่า
ที่กูใหญ่มาก
ใช่นะสบายดีใช่ไหม
สบายดีเพื่อนโอ้ย
อะไรวะตี3แท้ๆตี4ตี 5ฉันฝันร้ายว่ะ
มาละ ฝันร้ายอะไรวะ
เออฉันไม่ได้ไปสนใจเลยฝันเล็กๆน้อยๆน่ะเฮ้ยเดี๋ยว
นี่ นายดูหนังจะทันแล้วกลัวเหรอ
เงียบดิ เสียงไททัน ดีไหมตะกี้อะกูนอนก่อนแล้วกูล็อกแม่งเลย
ได้ยิน คืออะไร เฮ้ยไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูเปิดก่อนเลยไม่
เฮ้ยกูเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
กูชัน
นอนแล้วนอนแล้วอุ้ย
อย่าทำกูกลัวดิ
ทำไมพื้นสั่นอะแกเสียงเท้าที่มัน
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
ไม่รู้กูนอนแล้ว